ทำไมอ้วนจังล่ะไม่อ้วนเนี่ยกินเยอะเนี่ย ของมันแซ่บอ่ะเนาะ
ประตูบันได
อุ้ย
นานถูกแล้ว นานถูกแล้ว อู้หนาวอ่ะ แน่นาฬิกาปลุก
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับปลายทางสถานีบุรีรัมย์ราชธานี ที่ล่าช้าจากกำหนดเวลา 3:34 นครับ สิ่งโดยสารและนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ข้างหน้าว่าง
ไปเรียบร้อยเนาะ โอเค เช้านี้ที่บุรีรัมย์ เดี๋ยวเราก็จะมาดูตู้เสบียงกันเถอะครับทุกคน เรามีโอกาสได้มาใช้บริการตู้เสบียงในตอนเช้าสักทีนะครับ พี่หลีเสียงเพลงหน่อยพี่ปิดเสียงเพลงหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเพลงจะถูกลิขสิทธิ์ตอนนี้กำลังจะ กำลังพรีวิวตู้เสบียงอยู่ <laughs> โอวัลตินแก้วเท่าไหร่ครับเดี๋ยวนี้
40 บาทค่ะ
ฮะ
40ค่ะของบริษัทค่ะ
อ๋อเหรอไม่แต่ว่า ที่เราผมซื้อกับขบวน26 20 บาทนะเนี่ย
20 บาทเหรอคะ
ใช่ ซื้อกับขบวน
พนักงานขายหรือว่ายังไงคะ พนักงานเสื้อแดงหมวกแดงไหม ใช่พนักงานรถเสบียงไหมที่ขาย
ใช่ใช่
ขาย20 บาทเองเหรอ
ใช่ตอนนั้น
ขบวน 26เหรอ
ขบวน26
อันนี้ไม่ขายเองตามเมนูเลยค่ะเครื่องดื่มอะไรทุกอย่างตามเมนู
ไหนพี่
ร้อนเย็น
ไหนดูหน่อยอ๋อนี่ไงเมนูขึ้นมา ก็เขียนว่า60 บาทอันนี้คือแบบ
เมนูน้ำปั่นเมนูชากาแฟ
จะดูขอดูเมนูตอนเช้าหน่อยครับ
อาหารเช้าเหรอคะเดี๋ยวไปที่โต๊ะ
เราไปนั่งกันก่อนไป ขณะนี้กำลังปล่อยขบวน23ออกจากสถานีบุรีรัมย์เลทมาพอสมควรนะวันนี้ มีกำไรได้ใช้บริการตู้ซีเมนต์ติดเสียกำไรอย่างเดียวคือผมจะไม่ทันงานตอนเช้าเลยตอนนี้ อันนี้มีปั่นดูแล้ว
เดี๋ยวแป๊บมีเครื่องดื่มไหม
อ๋อนี่ไง เมนูอาหารตอนเช้าก็จะมีอาหารประมาณนี้นะครับเซต A ถึงเซต H นะครับตัวนี้ มีไข่ดาวสักฟองไหม ไข่ดาว อยากกินไข่ดาวอ่ะนี่เซตข้างหลัง
เช้าไข่ดาวมีค่ะ
ฟองเท่าไหร่ครับไม่อยากซื้อเป็นมันอยากได้แบบแยกมีไหม
อ๋อ เราขายเป็นเซตค่ะ
อ๋อเซตอย่างนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีเมนูเราขายไม่ได้
โอ้ เมนูมีแค่นี้เหรอพี่
เมนูมีเป็นแบบนี้แล้วก็ชุด
ไหนไม่ต้องอีกอ่ะไหนพี่ไปด้วย เนี่ยชุดอร่อยสุดคุ้ม ข้าวซอยไก่ข้าวแต่ไก่กว่าไข่ดาวอันนี้ตีเป็น140 บาท Enjoy of this นะครับ140 บาทโอ้โห ตอนนั้นเม่นมากระบวน26 20 บาทนะโอวัลตินผมซื้ออยู่แบบผมซื้ออยู่ตอนที่รถกำลังจะเข้าบางซื่อแล้วทีนี้ก็เดินขาย ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะรถสิบเอ็ดเขาเดินมาให้ผมมาขายมาซื้อให้ผมขายนี่แหละ
พอดีถ้าเป็นพนักงานของเรานี่ขายไม่ได้ค่ะเพราะว่าต้องส่งบริษัท40 บาท ถ้าขายก็เท่ากับเราต้องขายขาดทุน
โอ้โห
เพราะว่า
มันแตกต่างมากเลยนะพอดี
ตอนนี้ก็
ตอนผมถ่ายตอนนั้นผมก็พรีวิวขบวน26อยู่แล้วผมก็ถ่ายคลิปลงอยู่นะ
อ๋อ
20 บาท
20 บาทเองตอนนี้เราต้องขาย40 บาท
โห
แล้วไม่ถ้าน้องไม่เข้าใจอะไรน้องโทรถามที่เบอร์นี้ได้เลยนะเพราะเราไม่เคยขายของลดราคาและต่ำกว่านั้นเราก็ขายไม่ได้
แตกต่างเลย โอ้
ของบริษัท
ผมไม่ได้ว่าครับแต่ว่าพูดถึงไปเราเปรียบเทียบตอนที่ผมนั่งขบวน26จากหนองคายวันนั้นมา มันแตกต่างพี่ รับสแกนไหมจ่ายไหมล่ะพี่
นะ
อะไรนะ พี่รับสแกนโอนพวกอะไรนี้ไหม
โอ้
มีไหม
สแกนได้เดี๋ยวต้องรอพนักงานขายอีกคนหนึ่งก่อนเขาไปขายกาแฟ โอนจ่าย
งั้นเดี๋ยวนั่งรออยู่นี่แป๊บเดียว
อ่า
อยู่ยาวเพราะว่ารถมันเลทตั้งเยอะแยะไปกำไรมีแต่ตอนนี้ผมเสียตรงที่ว่าแม่นแต่ไปทานงานเช้าไม่ได้แล้วตอนนี้ แม่นไปไม่ทานงานเช้าแล้วโอ้ย เฮ้ย เลข424สุรินทร์ดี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 234รอซะ รถช้ามาเยอะแล้วทำอะไรให้หน่อยผมจะไม่ทันงานเช้าแล้วเนี่ย แล้วตอนนี้คือไม่ทันงานเช้าแล้วไง ขณะนี้รถออกจากสถานีบุรีรัมย์ เจ้าของวันเกิด จะบอกว่าเจ้าของวันเกิดอ่ะ ยังไม่ถึงบ้านนะครับ
โอ้ยเสบียงมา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  เออ